รีเลือกกระเป๋าตังค์สักใบหนึ่งดิ เจ้าชายมันซื้อให้อ่ะ
จริงเหรอคะเตง
ถ้าอยากให้เขาหายโกรธก็ซื้อไปเลยสองใบ
จริงเหรออ้วน
คิตตี้ใบหนึ่งคุรุมิใบหนึ่งจบ
ปุกกี้ซื้อไปแล้วสองใบ เดี๋ยวมันก็เอามาอวดคุณอะ
จริงเหรอ
อ่ะ เอาไปก่อนสี่สิบ อีกสิบห้าบาทติดไว้ก่อนค่อยมาเอา
โอ้ยแกนี่ซื้อของแล้วติดเขาไปทั่วเลยนะ
มีสามช่องนี่ ตรงกลางเป็นช่องใส่เศษเหรียญ นี่ใส่เหรียญลงไปเลย แล้วก็ปิด เอาชายมาซื้อขนมเหรอ
ผมมาซื้อข้าวมั้ง
นี่มาร้านขายขนม
รู้ว่าถามใหม่อ่ะ
ถามดีๆตอบกวน
เอา
อืม ปุกกี้กินอันนี้
ซื้อหุ่นไปเล่นสักตัวดีกว่า สีแดงแล้วกัน
เฮ้ย สีแดงอะอยากได้พอดี ฝากซื้อหน่อย เข้าทาง
ซื้อเจ้าหญิงไปฝากแพรรี่ดีกว่า เอาตัวผมส้มดีกว่า
อืม ตัวผมส้มอ่ะ กี้เลงอยู่
ชุดฮีโร่ห้าตัวต้องเป็นของผมเหลือชุดเดียว นี่ไงคอนโดสบายๆ ไม่มีใครมาแย่งหรอกพอพุกกี้มันน่าจะเงินหมดแล้วล่ะ
เฮ้ย จุดฝากดิ แหมฮีโร่ห้าตัวปุกกี้ก็อยากได้เหมือนกัน เอาไปฝากเจ้าโลกับอ้วนอ่ะ
อุ้ย แย่งผมหมดเลย ปุกกี้จ่ายตังค์มาเลยสี่สิบหกบาท
มีสี่สิบอะชายยืมหน่อยดิ
โอ้โหย ไปเลย
นี่ค่ะ เงินหนู ขอบใจนะชายอะตังคืนไป
เก็บไปหมดเลย
อุ้ยโหตังล่วงหมดเลยเนี่ย มีเป๋าตังสักใบก็คงจะดีไม่งั้นเงินไม่หล่นหรอก เฮ้ย ช่วยเก็บดิ ว่างๆอ่ะนะ ซื้อเป๋าตังให้ใบดิเงินร่วงหมดแล้วเนี่ย
ยังจะหน้าด้านขออีก
ขอบใจนะ
ผมไม่ได้เอาเงินมานี่
เอา แล้วคุณไม่ซื้ออะไรหรอ
ดูหน้าผมดิไม่มีอารมณ์ซื้อหรอก
แล้วแต่นะงอนกี้อ่ะกี้ไม่รู้เรื่องด้วยหรอก เดี๋ยวนี้ผู้ชายขี้งอนอะไรก็ไม่รู้ ใช้นางดักไปซื้อข้าวสามปีคงจะได้ โอ้โห เพียบเลยของเล่นตึมตำตึมตำน้องหมีเฝ้าไว้นะ โอ้ยใช้เราเฝ้าอีกแล้ว ไม่เคยหาเพื่อนมาอยู่เป็นเพื่อนเลย หุยไม่ขี้บ่นน่ะ ลอยลอยลอยบอกให้หาเพื่อนมาให้ตั้งนานแล้ว โอ้ยไม่บ่นหรอกนะ
เดี๋ยวคอยดูนะคะ มาช้า เดี๋ยวปุกกี้มันก็บ่น
โอ้ยไม่ซื้อเพื่อนไว้สักที โอ้ยไม่น้อยใจนะ
เก้คุยกับใครอ่ะ
น้องหมีไง
อ่ะข้าวเอาไป
โอ้ยไม่ให้โดนหน้าฉันเลยอ่ะ
ได้เหรอ
อุ้ยไหนตังทอน
อ่ะเอาไป
เอาไม่วางให้ที่มืออ่ะ
ก็แกไม่แบมือมาสักทีล่ะ
ไม่ให้ที่มือวะ
กี้แกหัดซื้อกระเป๋าตังค์มาสักสองใบนะ
เฮ้ย
ใครสะกิดวะ
เฮ้ยฉันอยู่นี่
เอ้าก็ปกติแกชอบนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ก็วันนี้ฉันนั่งตรงนี้อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะทำไมต้องซื้อกระเป๋าตังค์สองใบอ่ะ
ก็ให้หนูนิดใบหนึ่งปุกกี้ใบหนึ่งไง
แกอยากได้เองทำไมไม่ซื้อเองอ่ะ
อ้าวเพื่อนกันปะวะ
วันนี้ฉันไม่ได้เป็นเพื่อนกับแก
เอองั้นก็ไม่ต้องกินข้าว
เฮ้ยกิน
แกลองคิดดูนะ ถ้าเราไม่มีกระเป๋าตังค์อะชีวิตจะยากขนาดไหน
เออว่ะแล้วจะเอาเงินไปไว้ไหนวะ แกมองหน้าฉันทำไมอ่ะ
ฉันมองให้แกหยุดไง
แล้วฉันหยุดไหม
ไม่
ก็ไม่เป็นไรนี่หัวฉันมันมีทุกสิ่งให้เลือกสรรอยู่แล้ว
กี้กินข้าวดิร้อยไข่ดำงอกมาอีกใบเหรอ
เออ
นั่นไงไม่มีกระเป๋าตังค์นี่เรายุ่งยากเนาะ
เอฟ ซี คงสงสัยทำไมปุกกี้ชอบกินข้าวไข่ดาวก็มันมีประโยชน์อะค่ะ
เอฟ ซี สงสัยทำไมพี่นิดชอบกินข้าวผัดก็มีประโยชน์เหมือนกันนะคะ อยากให้ทุกคนกินข้าวตรงเวลา
โอเค
เต้งครับเดี๋ยววันนี้เขาจะมาสอนเล่นรถบังคับนะ
วันนี้ว่างเหรอ ปกติเห็นนั่งเล่นแต่เกม
ว่างดิครับ ก่อนอื่นเอารถวางลงไป อันนี้ปุ่มเดินหน้าอันนี้ถอยหลัง
แล้วปุ่มนี้ล่ะคะ
ปุ่มเลี้ยวซ้ายขวา
อ๋อ เขาลองเล่นนะ
จ้า
ทำไมมันไม่ไปแล้วอ่ะ
น่าจะทานหมด
โห เตงไม่เช็คถ่านเช็คอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าจะทานหมดอ่ะ
แบบนี้ทุกทีเลยอ่ะ ไม่เคยจะรู้เรื่องอะไร
เอ้าความผิดเขาเหรอ
เป็นแฟนที่ดีก็ต้องช่วยแฟนขายของสิ ฮะ วันนี้ขายอะไรอะเหรอ ขายกระเป๋าค่ะ เอ๊ะ เหมือนตรงนั้นจะมีเหตุการณ์ตึงเครียด รีบเข้าไปดีกว่า
ถ้าไม่รู้ความผิดตัวเองนะ ก็เอาไปเลย
เอ้าฐานหมดไม่ใช่ความผิดเขาอะ
แต่กระเป๋าเงินใบใหม่จะช่วยเยียวยาทุกสิ่ง โกรธกันอยู่เหรอ
เออดิ
งั้นก็ซื้อสักใบหนึ่ง
เห็นเจ้าอ้วนบอกจะขายเป๋าตังค์เราเลียนแบบมันไหม
เดี๋ยวอะไร ฉันเป็นคู่จิ้นไง ก็เลยต้องช่วยแฟนขายของ เข้าใจไม่ผิดหรอก กระเป๋าของคุณตินแฟนฉัน ซื้อไปดิ เดี๋ยวเจ้ารี่มันก็โกรธหรอก
เยี่ยมโลจะขายกระเป๋าตังค์ได้ไหมเนี่ย นั่นไงกำลังเจรจากับลูกค้า ลี่เล่นรถสนุกไหม
สนุกอะไรอ่ะ เจ้าหลิมไม่ยอมชาร์จแบต เอาคืนไปเลยเจ้าหลิม
รีเลือกกระเป๋าตังค์สักใบหนึ่งดิ เจ้าชายมันซื้อให้อ่ะ
จริงเหรอคะเตง
เห็นไหมล่ะ ผู้หญิงอ่ะโกรธง่ายหายเร็ว
ถ้าอยากให้เขาหายโกรธก็ซื้อไปเลยสองใบ
จริงเหรออ้วน
เลือกไปเลยสองใบรี่ เอ้า แล้วทำไมยังไม่ถือล้นล่ะ ผู้หญิงเขาจะเลือกยังไง
คิตตี้ใบหนึ่งคุรุมิใบหนึ่งจบ
แผนกจ่ายตังค์เอาตังค์มาด้วย
เท่าไหร่
ราคาโปรหกสิบบาทสองใบ
อืม ไม่คิดจะลดให้กันบ้างเหรอ
อ่ะ ผมลดให้ห้าบาท
ปะเตงไปขายคนอื่นต่อกันค่ะ
ขอบใจมากนะเตง
จำไว้นะน้อง มีรถบังคับไม่มีแบตก็เหมือนปลาไม่มีหาง
เตงสวยไหม
สวยครับ
เดี๋ยววันนี้เตงอ่ะไม่ต้องถือไม่ต้องขายเลยนะ เดี๋ยวเขาขายให้
อืม ดีมาก
ชมเขาหน่อยสิ
อืม ขายเก่ง
อืมแล้วเขาสวยไหม
สวยอยู่
เฮ้ยแมวซื้อเป๋าตังค์ปะวะ เฮ้ยข้าถามมาไม่ได้ยินหรอ
ฉันไม่ซื้อหรอกเว้ย ฉันจะนอน เจ้าถังแก๊ส
เฮ้ย นี่กล้าด่าฉันเป็นถังแก๊สหรอ
มีไรมีไรข้าคุมซอยอยู่แถวนี้
เตงเราต้องเอามาขายห้องปุกกี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วครับ
เฮ้ย เข้ามาไม่เคาะประตูเหรอ ถามอ่ะทำไมเงียบอ่ะเป็นใบ้เหรอ
ฉันมาช่วยแฟนขายของและแกต้องซื้อกระเป๋า
ทำไมต้องซื้ออ่ะ
ขายแบบนี้เลยเหรอ
แบบนี้แหละค่ะ คนสวยๆอะนะเขาก็จะชอบพกกระเป๋าเงินกัน
อืม ว่าไป
แล้วพกใบเดียวไม่ได้ด้วยนะ ต้องพกสองใบ
จริงเหรอ
ตอนนี้ทำโปรอยู่สองใบหกสิบบาท
เอางี้นะ ถ้าห้าสิบบาทอ่ะ ฉันซื้อเลย
อืม คนสวยอะนะ เขาก็ต้องซื้อห้าสิบห้าบาทสิ
งั้นฉันหาตังค์ก่อน ฉันเหลือแบงค์ร้อยอยู่หนึ่งใบอ่ะคำว่าคนสวยเนี่ย ฉันยอมไม่ได้เลย
อืม แกอะสวยจริงๆ แต่ถ้าซื้อสามใบอะแกไปประกวดนางงามได้เลยนะ
โอ้โห ให้ฉันเหลือไว้กินข้าวบ้างเถอะแหม งั้นเอา My Melody กับเออเจ้าปอมปอมปุรินละกัน ไปไปกลับไปได้ละ
แหมแล้วเงินอะ
กูดกูดกูด
ไปค่ะเตงขายของเสร็จแล้วกลับกัน
เฮ้ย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 ตังทอนฉันนะ
สี่สิบบาทก็พอ
อีกห้าบาท
เนี่ยเห็นไหมกี้เงินทอนอะเก็บใส่กระเป๋าเลยนะ ซื้อมาที่ใช้ทันทีเลยนะเนี่ย
เดี๋ยวคนดูก็ถามไม่แก่เปิดดูรีวิวเหรอโอ๊ยจัดไปดี เราจะมารีวิวกัน นี่ด้านหน้า และนี่ด้านหลัง อุ้ย เหมือนกันเลย ส่วนด้านในเปิดดูจี นี่ มีโฟมรองไว้ด้วยนิดนึง ถือว่าดี มีสามช่องนี่ ตรงกลางเป็นช่องใส่เศษเหรียญ นี่ใส่เหรียญลงไปเลย แล้วก็ปิด ฮะ อยากดูอีกใบหนึ่งอ๋อได้ นี่ My Melody ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเหมือนกัน เปิดเลยแหวดเหมือนเดิมเป๊ะมีโฟมข้างใน แต่รอบนี้เราจะใส่แบงค์ แค่นี้เงินของเราก็จะอยู่เป็นที่เป็นทางไม่ร่วงหล่นตามพื้น อ้าวลืมปิดใบนี้ นี่มีสองใบเลยใครอยากได้ก็ไปซื้อเอานะ คนอย่างปุกกี้ได้ของใหม่มีหรือจะไม่อวด
เหงาเหงานั่งเล่นเกมอยู่คนเดียว
วันเสาร์จะเหงาได้ไงดับ
เอาก็ฉันนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวเนี่ยโอ้ยเล่นเกมอะไรดีเนี่ย
ฉันว่างขนาดนี้แกยังไม่สนใจอีกหรอ
ขายข้าวเหรอโล
โอ้ยขายกระเป๋าสิ
ปุกกี้ซื้อไปแล้วสองใบเดี๋ยวมันก็เอามาอวดคุณอะ
จริงเหรอ
จริงจริง
โลฉันเหมาเลย ฉันเหมาได้ยินไหม
ได้ยินแล้วแล้วเงินล่ะมีไหม
เท่าไหร่อ่ะ
เออฉันลดให้แกเหลือห้าสิบห้า
อืม อ่ะเอาไปก่อนสี่สิบอีกสิบห้าบาทติดไว้ก่อนค่อยมาเอา
โอ้ยแกนี่ซื้อของแล้วติดเขาไปทั่วเลยนะ จ่ายสดงดเชื่อเบื่อทวงจำไว้นะเว้ย
คนอย่างพี่นิดอะไม่เคยติดเงินใครหรอก
แล้วนี่คืออะไร
แค่ครั้งเดียวไหม ปุ๋ย อ้วนดูดิมันดูถูกฉันอะ
ไม่เป็นไรนางเป็ดลูกค้าประจำ
เอางั้นถ้าเตงอนุมัติก็ไม่เป็นไรค่ะ เฮ้ยวันนี้ขายหมดแล้วเตงคะนี่เงินค่ะ
อืมขายเก่งจริงๆ
โอ้ยแกเอาขาหน้ามาฟาดฉันทำไม
หืมฉันจะฟาดหน้าแกด้วยตะกร้าเนี่ยมือค่ะไม่ใช่ขาหน้า เตงคะเขาเสียใจมันมาล้อเขาแบบนี้อ่ะ
นางเป็ดล้อแฟนผมได้จังไหน
โอ้ยเปิดตัวแล้วเหรออ้วน
ไม่ใช่แฟนแบบเพื่อนๆอ่ะ
แกนี่ status คลุมเครือนะโล
ฉันอยู่ตรงไหนก็ได้อืมไม่เป็นไรพวกเรื่องมากอ่ะไม่มีแฟนหรอก ไปเตงไป
ผมเล่นเกมอยู่เลย
ไปเร็ว
ครับ
มันเชื่อฟังกันดีจริงๆมันออกแนวขู่นะคะเนี่ยเป็นไงเป่าพี่นิดเจ้าหมาน้อยโปชักโกะถือไอติมและชินามอนโลถืออมยิ้มลูบหัวใจ
แกมีแค่นั้นเหรอทำมาเป็นอวด
แกมีกี่ใบ
ฉันมีสองใบ
ฉันก็มีสองใบ
แต่ข้างในฉันน่ะเปิดออกมาแล้วมีตังค์นะ
ของฉันเปิดออกมาก็มีตังค์
ไหนเปิดดูซิ
นี่ไงจ๊ะของฉันน่ะเงินทิป
โอ้โหมั่วมีที่ไหน
แล้วของแกมีหรือไงล่ะกี้
แกดูไว้เต็มสองตาแกนะ ฉันซื้อมาเงินมันก็อยู่ในเนี้ยอยู่แล้ว
เหรอ ถ้าฉันเชื่อแกนะฉันก็ออกลูกมาเป็นเป็ดแล้วเว้ย
จริงๆนะเว้ยพูดจริงๆ
แกอย่ามาขี้โม้เลยใหญ่ปุกกี้เดี๋ยวฉันรีวิวให้ เอฟ ซี ฉันดูก่อน ด้านหน้าเป็นจังซี่ ด้านหลังก็เป็นจังซี่เหมือนกัน อีกใบหนึ่งเป็นยั่งนี่ ด้านหลังก็ยั่งนี่
โอ้โหรีวิวเหมือนฉันเป๊ะเลย จริงๆชื่อคลิปน่าจะชื่อว่าเพื่อนขี้เลียนแบบนะ
อะไรกี้แค่ลายกระเป๋ามันก็ไม่เหมือนกันแล้ว ฉันจะไปอวดแพรรี่ดีกว่า
ฉันก็ไปเหมือนกัน
แกะใบไหนก่อนดีนะ เตงมาแกะเป็นเพื่อนเขาหน่อยจี
ซื้อให้แล้วก็แกะไปสิครับ
ก็ได้ ใบไหนก่อนดีนะคนสวยแกะใบไหนก่อนดี
ฉันมาก่อน
โอ้ยฉันมาถึงก่อนโอ้ย
แกนี่เกาะติดฉันเหมือนหมัดหมาเลยนะ
หืมแกก็เหมือนเห็บหมาเลยนะ
โอ้โหงั้นเสมอกันจับมือ
ดูภูมิใจเนาะ
แกะใบไหนก่อนดี เฮ้ยเตงมาหามันแย่งของเขาไป เฮ้ยเตง เฮ้ยมันแย่งของฉันไปแล้ว
ไปเลยพุ่งไปเลยวัยรุ่น
ใช่มันใส่หูฟังเรื่องก็ไม่ได้ยินหรอก
อุ๊ยสวยไหมคะหน้าด้านจริงๆ
ชายเล่นเกมแล้วใส่หูฟังอ่ะหน้าได้จริงๆอะเนาะ
แกแหละแหมหยิบของคนอื่นไปแล้วยังจะมารีวิวอีก หนาหนาจริงๆ
กระเป๋าใบนี้หนาใช่ไหมคะ
หมายถึงหน้าแกหนาจริงๆหน้าด้านด้วย
จะไม่ด่าได้ยังไงก็มันเอาผงซักฟอกขัดหน้า
แกสิส่วนแกนะเอาน้ำยาล้างจานขัดหน้า
ฉันไม่รู้จะโกรธพวกแกยังไงดี
กระเป๋าของแพรรี่นะคะ
ไม่ต้องแสดงฉันรีวิวเอง เป็นกระเป๋าคิตตี้นะคะ ด้านหน้าของเขาเขียนว่า Hello Kitty ด้านหลังก็เหมือนกัน ส่วนใบนี้เขียนว่า Hello Ducky
โอ้ยใบนี้เขียนว่าคุโรมิ ด้านหน้าเป็นแบบนี้นะคะส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้
มันเอาของเราไปรีวิว
ส่วนด้านในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้ยรำคาญ ถ้าใครรำคาญสองตัวนี้ อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะคะ
โอ้ยไม่มีใครรำคาญพวกฉันหรอก
เนอะ เอฟ ซี เนอะ